ไม่ควบคุมรากฐานแห่งปฏิจจสมุปบาทจึงเกิดทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ผัสสายตนะทั้งหลายหกอย่างเหล่านี้ อันบุคคลไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สำรวมระวังแล้วย่อมเป็นสิ่งนำมาอย่างยิ่งซึ่งทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ผัสสายตนะทั้งหลายหกอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า หกอย่างนั้นคือ ผัสสายตนะคือจักขุ อันบุคคลไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สำรวมระวังแล้วย่อมเป็นสิ่งนำมาอย่างยิ่งซึ่งทุกข์ ผัสสายตนะคือโสตะ อันบุคคลไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สำรวมระวังแล้วย่อมเป็นสิ่งนำมาอย่างยิ่งซึ่งทุกข์ ผัสสายตนะคือคานะ อันบุคคลไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สำรวมระวังแล้วย่อมเป็นสิ่งนำมาอย่างยิ่งซึ่งทุกข์ ผัสสายตนะคือชิวหา อันบุคคลไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สำรวมระวังแล้วย่อมเป็นสิ่งนำมาอย่างยิ่งซึ่งทุกข์ ผัสสายตนะคือกายะ อันบุคคลไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สำรวมระวังแล้วย่อมเป็นสิ่งนำมาอย่างยิ่งซึ่งทุกข์ ผัสสายตนะคือมนะ อันบุคคลไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สำรวมระวังแล้วย่อมเป็นสิ่งนำมาอย่างยิ่งซึ่งทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ผัสสายตนะทั้งหลายหกอย่างเหล่านี้แล อันบุคคลไม่ฝึกแล้วไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้วไม่สำรวมระวังแล้วย่อมเป็นสิ่งนำมาอย่างยิ่งซึ่งทุกข์